400 เกมกับดาวิด เดเคอา การเวลาผ่านไป 9 ฤดูกาล เดเคอา สร้างสถิติให้กับตัวเอง เมื่อลงเฝ้าเสาให้กับแมนยูไนเต็ดครบหลัก 400 เกมเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่น้อยคนนักที่จะสามารถทำได้ นอกจากการรักษาฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอแล้ว การยืนระยะถือเป็นเรื่องที่นายทวารทีมชาติสเปนสามารถทำได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่า เดเคอา เป็นปราการด่านสุดท้ายของพลพรรคปีศาจแดงมาอย่างยาวนาน ผ่านการคว้าแชมป์และการเซฟลูกสำคัญมากมาย เราจะไปดูสถิติเล็กๆน้อยๆของเขากันหน่อย จากการรวบรวมมาจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ในวาระการเฝ้าเสาให้ทีมครบ 400 เกมพอดิบพอดี สถิติโดยรวม เดเคอา ลงเฝ้าเสาให้กับแมนยูไนเต็ด 400 แมตช์ พร้อมกับทำสถิติเสีย 412 ประตู และรักษาคลีนชีทได้ 141 นัด โดยมีผู้รักษาประตูของปีศาจแดงเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น ที่เก็บคลีนชีทได้มากกว่า นั่นก็คือปีเตอร์ชไมเคิล อเล็กซ์ สเตฟนี และแกรี่ไบลี่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานนายทวารของสโมสรได้เลยทีเดียว รายการแข่งขัน เดเคอา เปิดตัวกับแมนยูไนเต็ดเป็นครั้งแรกในช่วงปี 2011 ผ่านการเสีย 2 ประตูให้กับแมนซิตี้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่สนามเวมบลีย์ โดยบทสรุป 400 เกมของเขาแบ่งออกเป็นการเล่นพรีเมียร์ลีก 310 เกม FA คัพ 20 เกม ลีกคัพ 4 เกม คอมมูนิตี้ชิลด์ 3 เกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 42 เกม ยูโรปาลีก 10 เกม และยูฟ่าซูเปอร์คัพ 1 เกม ผู้จัดการทีม เซอร์เล็ก เฟอร์กูสัน เป็นคนดึง เดเคอา มาจากแอตเลติโกมาดริดในช่วงปี 2011 โดยเขาลงเล่นภายใต้การคุมทีมของยอดกุนซือชาวสกอต 80 เกม จากนั้นตามมาด้วยการเล่นให้กับผู้จัดการทีมของปีศาจแดงอย่างเดวิดมอย ไรอันกิก ลุยส์ฟานเกา และโชเซ่มูรินโญ่ และปัจจุบันก็เป็นโอเลกุน่าโซชา ฝ่ายตรงข้าม ก็อย่างที่บอกไป เดเคอา เปิดตัวกับแมนยูไนเต็ดด้วยการเจอกับคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้ในศึกชิงถาดถ้วยการกุศล ซึ่งเขาก็สามารถรักษาคลีนชีท เวลาเผชิญหน้าด้วยมากที่สุดก็คือลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซที่ทีมละ 7 ครั้งด้วยกัน โดยตลอดการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาผ่านการเผชิญหน้ากับคู่แข่งมาแล้วกว่า 65 ทีม เดเคอา ผ่านการเล่นกับผู้เล่นแมนยูไนเต็ดมาถึง 87 คน นับตั้งแต่เดือนสิงหาปี 2011 โดยคนที่เล่นร่วมกับเขามากที่สุดก็คือคริส สมอลลิง 243 เกม ขณะที่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามที่ลงเล่นและพบเจอบ่อยที่สุดก็คือจอร์แดน เฮนเดอร์สันที่จำนวน 21 นัด นอกจากนี้เขายังสามารถเซฟจุดโทษได้ 5 ครั้งจากการยิงของโรวิน ฟานเพอร์ซี่ โรเมลู ลูกากู เลตันเบนซ์ สตีเฟน เจอราร์ด และโรมัน อเมริโก พร้อมกันนี้ เดเคอา ยังผ่านการเล่นกับนายทวารถึง 6 คนในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ได้แก่ เซอร์คิโอ โรเมโร อันเดส ลินการ์ด เบน อามอส โจเอล เปเรล่า ลีแกลน และวิกตอร์ บาลเดส ตลอดการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด 400 เกม เดเคอา สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 1 สมัย เอฟเอคัพ 1 สมัย ลีกคัพ 1 สมัย ยูโรปาลีก 1 สมัย และคอมมูนิตี้ชิลด์ 3 สมัย นอกจากนี้เขายังได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำปีของสโมสร เป็นสถิติมากที่สุด 4 ครั้ง รวมถึงรางวัลของ PFA ด้วย ติดต่อกับทีมยอดเยี่ยมประจำปีมากที่สุดถึง 5 ครั้งด้วยกัน ป็อกบาลั่น แมนยูไนเต็ดห้ามปล่อยโอกาสคว้าแชมป์หลุดมือ พอป็อกบาซุปเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าทัพปีศาจแดงเวลานี้แข็งแกร่งมากพอที่จะคว้าแชมป์เอฟเอคัพและยูโรปาลีกมาครองได้ จึงไม่อยากปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไป เมื่อเอ่ยถึงแมนยูไนเต็ดทุกคนจะรู้เลยว่านี่คือสโมสรฟุตบอลที่คู่ควรกับการคว้าแชมป์รายการต่างๆมาครองได้ต่อเนื่องทุกปี